ไม่มีอะไร เราก็จะมาโฟกัสอยู่ที่คดีหลักเลยนะครับ คดีหลักเลยนะครับ <coughs> ใช่ ตอนนี้นะครับบอกตรงๆว่าออกมาดิ้นนะครับออกมาคือพยายามทำทุกวิถีทางอ่ะ จริงๆอ่ะแอดพูดมาหลายครั้งนะเรื่องนี้ก็คือเฉยๆคือเราอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบไม่เห็นจะต้องออกมา ดิ้นซ้ายขวาเลยเอาจริงๆนะ เพราะว่าสื่อโซเชียลเนี่ยมันสามารถจะ ไปทำอะไรไม่ได้หรอกข้างบนนะครับบอกตรงว่า ไม่ไปกดดันอะไรเลยไม่เกี่ยวเลย พูดยังไงก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เกี่ยวแล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นด้วย นะไม่จำเป็นต้องไปดิ้นไปอะไรเลย เพราะว่า มันไม่มีผลไง จะออกมาซ้ายขวาก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ในลักษณะนี้นะ FC นะบอกก็ได้เลย เขาจะออกมาในซ้ายขวาเราก็ไม่ได้ว่านะไม่เกี่ยว ใช่ไม่กังวลอะไรเพราะ คนไม่ได้ทำก็คือคนไม่ได้ทำถูกต้องครับผมนะครับไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำเราต้องเชื่อใจนะครับ เชื่อใจทางฝั่งเรานะว่าไม่ได้มีผลอะไรถูกไหม ถ้าทำมันก็ต้องมีสิมันต้องมีมูลเหตุมีสาเหตุมีอะไรทุกอย่างหลายอย่าง แต่ไปพูดไปให้มันเป็นใหญ่โตไปอย่างนั้นแหละแอดว่านะจริงๆมันเป็นคดี พื้นๆด้วยซ้ำไปมันไม่ใช่คดีสลับซับซ้อนอะไรมากมายหรือซ้ำไปมันเป็นคดีธรรมดานี่แหละทำบ้าน ชาวบ้านเขาทั่วๆไปเหมือนคดี ตามบ้านหรือตาม ประชาชนทั่วไปอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่เราไปปั่นให้มันใหญ่ไง <laughs> ปั่นให้มันใหญ่ไง ปั่นให้มันใหญ่มันก็เลยใหญ่เลยนะครับมันก็เลยไปกันใหญ่เลยปั่นให้มันใหญ่ก็ใหญ่ไง นั่นแหละ FC จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร ใช่ไหมคุณกันนิกา มันสุด ใช่ครับผมแอดก็ไม่แน่ใจนะเอาพูดง่ายๆนะ คือเขาพูดในแนวทางว่า ถ้าเกิด ศาลไทฟงเนี่ย นะศาลไทฟงท่านยกเนี่ย เขาบอกว่า เอ้ยมันผิดสังเกตไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย FC นะ เขาบอกว่าจะผิดสังเกตไหมเพราะว่าเป็นไปตามการคาดเดาเขาว่าอย่างนั้น คือเหมือนการันตีไว้แล้วว่า จะต้องไม่เป็นแบบนี้นะจะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แอดว่ามันไม่ถูกหรอกแล้วแต่ แล้วแต่ข้างบนน่ะ นี่ก็แล้วแต่เขาจะ อ่านออกมายังไงก็แล้วแต่เราไม่ก้าวล่วงหรอกมันจะออกซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ใช่ไหมถ้าไปออกซ้ายเนี่ยคุณก็จะหาว่าเอ้ยเป็นไปตามอย่างที่เราคาดเดากันไหมนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ มันก็แล้วแต่ข้างบน คุณก็ต้องไปถามก็ดูที่ว่าเพราะอะไรยังไงถูกไหมล่ะคุณต้องไปแย้งตรงโน้น ไม่เกี่ยวนะครับ มันก็มีอยู่ซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง FC ถูกไหม มีแค่ซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง จะออกซ้ายหรือออกขวามันไม่มีออกกลางหรอกออกเสมอก็ไม่มี มีน้ำเงินหรือแดงแค่นั้นเองนะออกอยู่สองข้างนะ ซ้ายขวาแค่นั้นเองไม่จำเป็นเลยก็คือ ซ้ายก็ต้องมีเหตุผลถูกไหมขวาเขาก็ต้องมีเหตุผลถูกไหมเขาจะพูดก่อนว่าเหตุผลคืออะไรยังไง ไม่ใช่ว่าถ้าออกมาทางนี้ทางที่เราคาดเดาเนี่ยก็จะผิดสังเกตนู่นนี่นั่นน่ะหรือว่ารู้กันล่วงหน้ากันหรือเปล่านู่นนี่นั่นมันไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้เลยว่าเลยไม่มีหรอก เรื่องพวกนี้ไม่มีใครจะมา รู้เห็นอะไรได้เลยมองตรงนะแอดก็เชื่อมั่นเลยว่าไม่มีทางแต่เขาไปวิตกไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคือจิตใจเราก็อยากจะให้มันเป็นไปตามอย่างที่เราคาดไงเราก็อยากเป็นอย่างนั้นนะถูกไหมล่ะใจเรามีแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เสียงหมาที่ไหนวะเนี่ย นะ เสียงหมา FC วันนี้วันอะไรคะ พระใหญ่ นี่สึกใช่ไหมอะไรเนี่ย สึกและหายไปหลายรูปเลย วันนี้เหรอคุณจันทนา อะไรหายไปหลายรูปวันนี้อ่ะ แต่ก็ไม่รู้หรอกวันอะไรนะ วันพระหรือวันโกนก็ไม่รู้หรอก ไม่รู้เลย เอาสมรนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วเนาะ คือในเรื่องนี้นะแอดบอกได้เลยว่า ไม่เห็นจะเป็นต้องไปคิดอะไรมากมายเลยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้มันไม่ได้จำเป็นหรอกเอาจริงๆยังไงมันก็ต้องไปฎีกาอยู่ดี ถูกไหมยังไงก็ต้องไปฎีกาซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ก็ไปฎีกาอยู่ดีออกลูกนั้นอยู่ดี วิ่งหาคดีให้ตัวเองใช่นะครับผมนะครับ ก็นั่นแหละเราวิ่งไปวิ่งมาก็จะไปเจอคดีตัวเองนั่นแหละนะ ก็เขาไปสัมภาษณ์สัมเพิดนะ แต่ของคนเองถามว่าหน่อยนะว่ามันเยอะนะ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่เราจะยืนอยู่ในสถานะนั้นได้ตลอดเวลาถูกไหมล่ะในสถานะได้ตลอดเวลาก็คือ สถานะมันเปลี่ยนซ้ายขวาก็มีบางครั้งก็เปลี่ยนเป็นซ้ายบางครั้งก็เปลี่ยนเป็นขวา สถานะไม่แน่นอนเอาพูดง่ายๆ อ๋อวันนารีพิฆาตเหรอ <laughs> นารีพิฆาตเหรอ อ๋อพิฆาตพระใช่ไหม พระหายไปหลายองค์อ่ะ ก็ธรรมดาแหละ คุยนอกเรื่องค่ะใช่ไหม ธรรมดาธรรมดาเรื่องอันนั้นน่ะ สีกาใช่ไหม อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับก็บอกแล้วไงตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่ยุ่งกับเราไม่ไปยุ่งกับเขาเนี่ยถามหน่อยว่าเขาจะทำอะไรเราได้ไหมถูกไหมทำไม่ได้หรอกนะ ไป ทำอยู่ฝ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น มันต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายมันถึงจะบรรลุวัตถุประสงค์ว่าง่ายๆแต่นี่มันไม่บรรลุเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคุณไปร่วมมือกับเขาไง มันก็จะเกิดการแบบนี้แหละ นี่เห็นไหม ขอนอนฟังค่ะเพื่อหลับเหรอคุณเกษม <laughs> เอาเลยเอาเลยนะครับระวัง เอาวางข้างๆหูนะ จะไปยกเดี๋ยวหลับเรา โทรศัพท์ร่วงใส่นะ กลับมาเรื่อง โจทย์ใช่ไหม ก็ ช่วงนี้อ่ะ ก็คือบอกได้เลยว่าคือเขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดใดๆทั้งสิ้นเลยเอาจริงๆนะ มันยิ่งใกล้วันก็ปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ยไม่อาจจะไม่ต้องไปโต้แย้งไม่ต้องอะไรก็นิ่งๆไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ถึงวันแล้ว ก็ไปฟังกันเฉยๆ อันนี้เขาจะพูดรายละเอียดว่าใครอยากจะเข้าไปฟังก็ไปฟังนะนู่นนี่นั่นนะเหมือนเชิญนะไปฟัง ไม่จำเป็นหรอกนะฟังข้างในก็ได้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเข้าไปฟังข้างใน ข้างในเนี่ยไม่ต้องไปอะไรหรอก ไม่เห็นจะต้องไปดิ้นอะไรเลยใช่ไหมล่ะ แล้วยิ่งเราอยู่ในสถานะไหนอ่ะสถานะ ที่เหนือกว่าสถานะได้เปรียบเอาพูดง่ายได้เปรียบ แต่ตอนนี้กำลังจะทำให้มันเสียเปรียบ จะทำให้มันเสียเปรียบก็เราอยู่ในสถานะที่สูงกว่าเราก็สบายๆไงคือเป็นต่อเอาพูดง่ายเป็นต่อสถานะที่เป็นต่อ ถูกไหมไม่จำเป็นต้องออกไปโต้แย้งกับใครทั้งนั้นเลย ยิ่งโต้ยิ่งผิดยิ่งโต้ยิ่งเพี้ยน โต้ก็เข้าทาง เขาแยงหน่อยเนี่ยก็ไปหลงตามเขาก็มันก็จะเขาก็จะคิดว่าอ้าวคิดไปอย่างนี้คิดทำอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวเราเป็นคนผิดหรือเป็นคนถูกถูกไหม ถ้ามันไม่ผิดเราจะไม่เห็นจะเป็นมีปัญหาอะไรอ่ะถูกไหมล่ะมันก็จะเป็นแบบนั้น แต่เขาไม่นิ่งไงเอาพูดตรงๆเลยนะเขาไม่เคยนิ่งเลยไม่นิ่งเลยล่ะไม่มีนิ่งเลย ใช่จะห้ามไม่ได้หรอก ถ้าเขาจะมาสัมภาษณ์ใช่ไหมก็ต้องยอมรับเขาก็ให้สัมภาษณ์ถูกไหมล่ะที่เรื่องตรงนั้นเขายังให้สัมภาษณ์เลย ถูกไหมถ้าเขามาถามเรื่องอื่นเนี่ย เรื่องของเราเนี่ยเราก็ต้องตอบเขาได้ถูกไหมล่ะ <laughs> คุณจะตอบในสิ่งที่ได้เปรียบสิ่งที่เสียเปรียบไม่ตอบอย่างนั้นเหรอ มันก็ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม คุณโยโย่นะครับสวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วนะครับ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะหายไปนานเลยเนี่ย มันเป็นโจทย์จะดิ้น ทำลายหนักหนาใช่ไหม ใช่แอดก็ว่าอย่างนั้นแหละก็คือเขาอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบไงป้าจิ๊บเขาอยู่ในสถานะที่นั้นเปรียบเขาไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมากมายก็คืออยู่เฉยๆแหละ ใครจะถ้าพูดยังไงใครจะทำไงก็เฉยไปแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวออก พอเขา ศาลไดฟงท่านอ่านคำพิพากษาไปแล้วก็แล้วกันจะว่ายังไงมันก็ออกซ้ายออกขวาเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้องไป ขั้นตอนสุดท้ายอยู่ดี มันก็ไม่ได้มีอะไรถูกไหมขั้นตอนแต่ก็สู้ไปให้มันถึงที่สุดผิดคือผิดถูกคือถูกอันนี้เหมือนกับความจะไม่ยอมรับเหมือนกัน จะรับไม่ได้อะ <laughs> ใช่ไหม มันเหมือนจะเอ้ยไม่ได้นะมันต้องเข้ามาทางฉันนะมันจะไปเข้าทางอื่นไม่ได้นะมันต้องเข้ามาทางฉันนะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เหมือนคล้ายๆว่าคิดไว้ว่าเอ้ยยังไงกูต้อง ได้เปรียบนะนู่นนี่นั่นน่ะ คนเรานะถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำน่ะยังไงยังไงมันก็ต้องหลุดไปจนได้แหละเอฟด้านะเอาจริงๆคนเราถ้าทำนะมันจบไปนานแล้วมันไม่ต้องมารอถึงปัจจุบันนี้เราแอดกล้าพูดได้เลย ถูกไหม ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด เขาทำป่านนี้มันจบไปแล้วมันไม่ได้มาอยู่ถึง 2-3 ปีหรอก เขาตัดสินไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะ <laughs> มันชัดเจนอ่ะ แต่นี้เขาหาไปแล้วเนี่ยมันไม่มีนะเขาดันเขาหาเขาทำทุกอย่างแล้วก็พูดกันไปมั่วซั่วไปหมดเรื่องไม่จริงก็เอามาเล่าเป็นตุเป็นตะเรื่องนู้นเรื่องนี้ ใช่ ก็เหมือนยิ่งพูดเหมือนคล้ายๆพูดง่ายๆว่าใกล้เข้าตัวไปเรื่อยๆใกล้ตัวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมมันยิ่งสั้นลงใช่ไหมระยะเวลามันสั้นลงอ่ะมันก็จะเข้ามาใกล้ตัวเรื่อยใกล้ตัวเรื่อยใกล้ตัวเรื่อยเรื่องราวทั้งอย่างทุกอย่างก็จะมาใกล้ตัวตัวเองไง นี่แหละคือประเด็น แล้วถ้ามันใกล้ตัวมากๆเนี่ย ถ้าไอ้ ดูไปดูมาเนี่ยเอ้ยถ้ามันชิดตัวเกินไปเนี่ยมันดูไม่ดีเว้ยใช่ไหมบางครั้งก็อาจจะรับไม่ไหว อาจจะรับ แรงกดดันไม่ไหวแรงกดดันสังคมมันเยอะนะ แรงในโซเชียลเนี่ยก็เยอะแต่ว่าถ้าคุณไม่ดูโซเชียลเลยมันก็จบไง ในโซเชียลถ้าเกิดเราไม่สนใจเลยเนี่ยเราไม่ดูสักอย่าง มันก็จบไงแต่ครั้นี้ หนีไม่ออกในโซเชียลไงถ้าเรายังอยู่วนเวียนอยู่ในโซเชียลอ่ะมัน ก็ต้องมีแรงกดดันเยอะอยู่แล้วล่ะในโซเชียลอ่ะ มันมีสองฝักสองฝ่ายอยู่แล้วไง ในแรงโซเชียลอ่ะใช่ไหมล่ะ ก็ฟาดฟันกันไป <coughs> คนที่เขาไม่เห็นด้วยก็มีเยอะแยะเยอะ คนที่เขาไม่ชอบก็มีเยอะ <coughs> ใช่ เดี๋ยวคอยดูสินะเดี๋ยวคอยดูแอดว่าเนี่ยคอยดูวันนั้นแล้วกันนะแอดว่านะ อาจจะมีหลุดกันบ้างละว่างานนี้นะ FC นะ <laughs> มีหลุดกันบ้างแหละ มีสติหลุดกันไปบ้างแหละงานนี้นะ กดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับของวีโว เหมือนเดิมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวมีสติหลุดกันบ้างแหละแอดว่านะเพราะว่า ถ้ามันถึงวันนั้นน่ะ แล้วยิ่งไปกันให้กำลังใจกันเยอะๆเนี่ยนะมันก็เหมือนเดิมนะ แต่ก่อนยังไงก็ นะถ้าคนยังอยู่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เป็นปกติเนี่ยเอาไว้ง่ายก็ต้องไปให้กำลังใจกันเหมือนเดิมก็ประมาณนั้นนะ คนอื่นจะคิดยังไงเราไม่ได้รู้หรอกแต่ปัจจุบันเราก็อยู่อย่างนี้แหละ เห็นไหม แต่ก็คิดดูแล้วนะ <coughs> ตอนนี้เขาทำทุกวิถีทางอ่ะ ทำทุกวิถีทางว่า มันจะได้ออกมาแนวทางของเขาไงเขาคิดอย่างนั้น เพราะว่าเขาวาดฝันไว้เยอะมันหลายอย่างไงมันไม่ใช่อย่างชนะอย่างเดียวนะมันอย่างอื่นด้วยไง แล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยเขาก็คาดหวังไว้ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เขาเล็งๆไปดูแล้วว่ามันมีอะไรบ้างที่จะต้องได้เล็งไปแล้วนะครับไปสืบดูแล้ว จบพอดีก็หมดตัวพอดีเหรอ ก็ ไม่รู้สิ FC เขาช่วยเหลืออยู่แอดว่านะ FC เขาก็ช่วยเหลืออยู่